มมากองวัคคุตาจักที่เดชมันหนักขนาดไหนมัชฌิมาก็อย่างนั้นให้ถึงกันถึงกันนั้นน่นเดียวามัชฌิมาเราอย่ามัชฌิมาของีิเด็ดมาใช้เลยถ้าเราจะต้องการแต่มัชฌิมาพระเจ้าให้เรียนสิงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นนั่นแหละเป็น มัตฌิมาเหมาะกับการฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัตฌิมาคือมาที่โลกหมายกันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนาดนี้พอดีพอดีพอดีแล้วมัชฌิมากิเลสมันได้ไม่พอดีไงมัตฌิมาต้องทำให้เป็นนะควรจะตายมาก่ามันลงไปควรจะอะไรมื่อผมมั่วมันลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่ถดจะทําอย่างนั้นนั่นนั่นนั้นเรียกมัตฌิมา หนูมัชฌิมังิีเดชอย่างที่เราเราท่านเห็นกันเนี่หนูมัชฌิมังิีเดชคือสร้างจะทำได้บ้างเล่นมากเพราะว่ามันจะเกินไปกุญแจทางมัชฌิมาเนี่ยคีเดชมันเอาเรื่องพุญเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังแล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนแล้วบนหัวบนหัวอะไรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่จะนำมาปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับตรีในิสัยของตนที่จะนำไปใช้คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิตคืออย่างเยี่อมเด็ดขาดสันหละผู้ที่ํามาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่ควรจะใช้ธรรมะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาจะไปหนักอย่างนี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ควรใช้เครื่องมือชนิดใดในข้างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาะจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้ใหเหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็ทราบของเขาเองนี่เราเป็นนายช่างทั้งหบบเราเราควรจะท่านในตัวนี้ใหงตนเองขนาดไหนที่ติดมันลื่้อดึงขนาดเวลานั้นหละเอาให้หนักอืมขนาหนที่มันอ่อนดนลงไปงแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิบัติธรรมมันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตามนั้นแหละแล้วมันเข้าขั้นละเอียดคือควรจะช่านความละเอียดก็ต้องช่านความละเอียดจะไปผักผลนั่นก็ไม่ได้มาหั่ลู่ในตัวเองนั่นแหละ ทุกเวลาเด็ดมันก็เด็ดถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอดอนแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควร้า้ในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือที่เหล็กนี่คือการปฏิบัติเหมาะสมเดียวกับมัชชิมาถ้าได้ผลไปโดยนำหนักถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราบลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี้ยขนาดที่มันหมอบราดเราไปเจอตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าเข้าสู่ความง่วงแล้ว ก็เป็นผลนั่นเองเราก็ชมผลสะวทผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวออกมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยต่างไปอีกน่ะนี่ยกตัวอย่างคอือนาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังเอาจีงเอาจางจนถึงเหตุถึงผลไปจากกันภายในใจิตใจจนมาถั้งถึงเก้าอยู่ความราบข้าวแล้วถึงนั้นมันก็ต้อง ปล่อให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการพรมาวนาย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สไว้ผลในขณะนั้นความสงบความสว่างสวายจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปภารนาอะไรในขนานั้นย่วมสติปัญญามีก็ทราบคนอยู่เท่านั้นไม่ทํางาน เป็นอย่างรับหนาความหนุกอนั้นพอจิตถอยออกมาแสดงอาการดื้อดึงฝ่าฟูนอะไรต่อไปอีกนั่นแหละที่มีเป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมานเรียกว่าความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นั่มาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามจรินิสัยอแสงตนที่ถ็นว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาที่เหลี่มาแก้ที่เหลี่ประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหาานึ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามผลิดนิสัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาฤทธิ์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟัง เลืองมาตาอันเหมาะสมดีงามนั้นเป็นไปตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล้ชิดเรพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท่านจะแสดงอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยอย่างเพิดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยปึุกทรมานิเลดรือปราบปรามนิเลสท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิถีการอย่างนี้ ถึงการที่จะมาสอนมุสิทธ์งหาที่อธิษฐาอบรมเระออาะอย่างยิ่งคือการปฏิบัติด้วยกันล้วนท่านจะแสะดงให้ม็ม็จหน่วยเอ็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่มนรารุสิทธิ์ที่ไปรวมศึกษาแล้วท่านแยกแยะไปทําคนหมู่มากป็นประชาชนท,ที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องที่สายของท่านจริงๆก็แสดงในวงกล้คิดนั่นจะได้เห็นรวลลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติการดำเนินของท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงน่งาเป็นครูบาจารท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนเอา,เอา,เอาเดิงออกจังออกเป็นออาตายเข้าว่าเลย นี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลา,ายจินมากเกีวนิสัยนั้นมาใช้ยู่เสมอเพราะนิสัายนี้อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นที่มาแชนนิสัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นช่ว่การเพื่อเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปแดงได้เป็นเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว่านิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพแี่งสียามานยาือการสแสดงออกเป็นอัตตนิธรรมกวเป็นอีกแง่งที่นํามาสแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกสแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้สแสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเดีคือมันไม่มีอะไรสงสัย ฟังล้วมันถึงใจถึงใจทุกอย่างแนละ้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเองแราวที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมีแะอ่อนเมย่อน d านลงไปตามสภาพของขาดของขันของจิตใจแล้วก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลา จิตใจของเราเรียกร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูกค่าสึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกบงกดขีบ่บังคับเรียกร้องหาความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะเรี่งจะจีงอะงไงต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมนานี่จิตใจที่ถูก ทุขาากขีังคับจากค่าศดคือวิเดชทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับการเรียกร้องจากวิเด่จาจักจิตซึ่งถูกวิเดเหยยบย่ทำทําลายจึงควรหาวบายช่วยเหลือ่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึพ่งพิงอิมอาศยจิตนี้ไปตลอดกาล มม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นตัวแทนที่ยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความกันแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตจิตเรียกร้องหาความคดขวดจากเรา เราจรงไม่ควรนอนใจให้ความเชือแก่จิตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี่ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับนี่เป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูอาจารย์ท่านก็เป็นผี้แนะนําสอนบรรบายต่างๆและนําอันนั้นไปช่วยตัวเอง ในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์นี่เป็นชนิดหนึ่งเราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรืฝึกขนทรมานเราเราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกชั้นหนึ่งคืออุบายที่ขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนคนอื่นยินดยื่นให้อย่างนี้ ย่อมมีขาดเคิองบกพ่องเป็นธรรมดาแล้วเขาไม่หยุดยืนให้ผมไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานําออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทัองต่อมวาสติปัญญาที่ครูวาจารย์แนะนําสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นปโดยยางนักถ้าเกิดขึ้นใน การผิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นทุนทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนกรอกจนมูถึงข้าจำเป็นจำใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่น่ะหยุดที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตกภาวนามาพอทั้งหมแล้วถึงข้าจำเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตประวัติเข้าภา,ายในทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข,ข่ไข่ก็ตายเต็มตัวว่าง ความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มผูมก็มาช่วยกันไม่ได้นะขณนะนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเราจริงต้องพยายามติดเลยตั้งแต่วันนี้ที่ยังไม่สายเกินไปมีสติปัญญาเท่าเทียมกับคนมายาคงกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆแล้วก็อย่างยิ่งในขณะตายสัต์โลกกลัวกันเ,กเน,กนเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตาย เพราะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของเกลียดที่กลัวตายถ้าเกิดความก้าหาญและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวแเราเมื่อมันยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาถึงเมื่อลูกเข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่าติจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะคตายก็ทราบแล้วมันตายไปยังไงจึงเรียกว่าตายเนี่ รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความส้หลายแห่งดินน้ำลมงไฟไม่รุงไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความจระทบกระท้านในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุไรเราใจซึ่งเป็นของแม่ทายล้วไปกระทบกะทัานหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่เน่เพราะอย่างนั้นก็ธทตดขันมันไม่โง่มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่เลยเราต้องผิดความหลาดให้ทันกับาตากับขันกับตัวเองคือจิต ปัมายาที่เกิดขึ้นจากจิตต่างให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันแต่จะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงนล้วน้าสติปัญญาได้ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไกันทั้งนั้นต่างจริงอยู่สบายเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิม ในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงนั้นก็เป็นความจริงมันหนึ่งตายก็มีมความจริงมันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโยกย้ายไปมาเท่านั้นเองถน่านิจังนิจังมันแปลแต่ธาตตัวของตัวนิจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจังมันไม่ทราบเป็นทุขังไม่ทราเบเ็นอาตาน่ะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเพราะว่าเขาเป็นนิจังทุขังอตาตัวหลงอนิจังทุกขังตาก็คือตัวจิตนี้ ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตกูบไปเสดสันต่างๆแต่จำคำนันหมายต่างๆให้รู้ตัวเองด้วยเมื่อตั้งรู้ทั้งภายน,นอกภายในแล้วนั่นแหละมันถึงไมกก่กระทบกระเทือนกันอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความจริงของมันสบายเรียนทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเบื้อทุกข์เพื่อความหลอกแก้ความหลอกลวงที่เกิดอภายในจิตทั้ตงตน ใันมีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราเองสมันต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่งภาอกมาต้มถุนเรามีตลอดเวลาเราไม่ช้าเรากฎมายาน,นี่คือเรื่องหลอกตัวเองล้วนการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตน,ของ,ตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้มันก็สบาย มาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียดับใจไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะถ้าฉันโดดขึ้นไปโลกนั้นพระทิพพระจันทร์อังคารที่ไหนนะั่นเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นออยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหน มันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากกันไปอันนี้เหมือนกับมืดสว่างนี่มืดมมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยู่เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องกับมันกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่มันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านั้นนั่นเองไม่อยู่ที่ไหน รู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญมันหมายไปใฐานการเวลาเดี๋ยวตะคุบเงาไม่ตะคุบเงาบอกก็รู้เงาก็รู้ไปคุบอะไรทั้งกกต úc, ังงวก็ไม่ตะคุบทั้งเงาก็ไม่ตะคุบรู้สมาธิที่นี่ว่ารู้รอบเหมือนท่งตะวันเที่ยงตรงทิศาแล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมด นี่เมื่อปัญญารอบจิดแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวมันอยู่สมัยเนี่ยคำพ้นโลกโลกหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกกันว่าโลกแก่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมุ่นล้วนแขนสมัย าให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมากสำหรับคููทองเชียนในวัฏสงสารขอจงยึดหลักจิตใ,ให้ดีไปปฏิบัติอบรมจริตใจให้มีหลักมีเกณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลัก อ่างความดีประจำตนนั่นแหละถามม่เีอันนี้แล้วจะกลัวเท่าไรก็กลัวยิ่งเป็นการทำลายประเดินซ้ำเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อนแต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชั่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยเห็นไ้มกลัวเท่าไหรก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหลังของตนว่า ไม่ต้องการได้รับความทุกข์แต่มันก็ต้องทุกข์โดยดีทางในผลแล้วเราต้องรีบแก้ไขเราในประบันกนี้ัสนสวดกุศลธรรมาฟังเสียงแต่ยังไม่ตายแปลว่าอะไรกุศลธรรมาตายแล้วคุสวดกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเรานีไม่อย่างยุ่งไม่นั้นแล้วก็ว่ามาตาม ตัวถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลารมาแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิตขึ้นมาให้มันเกิดความเจียว๋ฉลาดทานกับกิเลสที่เ,เป็นความโง่เขาทําผลให้งโง่เข่าก็คือกิเลสกุศลาร์คือหมาขึ้มาคุยผลได้แก่ความฉลาดแก้ความโง่จิ่ภายในจิตใจหมาแล้วกุศลารกุศลรก็ต่างต,า,งตายแล้วมันแสนสมายมันตองพยุกอะไรไอ้ผู้บวชกุศลารเองก็ไม่ทราบกุศลารคืออะไรไป่วดกินเงินยินทองโง้วเปล่าไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> <laughs> S <S เดีย๋ยงั้นจริงนี่กุศลาธรรมมากระดูจิตของตัวเองมันฉลาดหรือไม่เวลานี้อ,อากุศลาธรรมมันมีโง่อยู่ในติดใดบ้งางภายในจิตนี้เอ่ะอัปยากะตาธรรมมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางทิดแลวเป็นกุศลทิ่แลนเป็นอกุศลมันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอัปยากระตาธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมติไปตรงนั้นแต่จิตเราธรรมดานมันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นทรรรมหลายประเภท นี่ะ้านใหญ่อยู่ที่กุศลธรรมะกุศลธรรมอระอภิยญกตาธรรมะภายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมะให้ตัวให้ใหมันพอเส่ยตายแล้วนี่มุนพระมามาติก,กากุศลหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมมันว่าเขาทำ้นมาอย่างนั้นแหละหาเหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานหรือเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลธรรมะภายในตัวเองนี่นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระเจ้าไม่ผิด การสร้างอุตสาหธรรมะแก้อุตสาหธรรมะภายในตัวเองแก่หงนี้สร้างหงนี้มีเทศเสมอเนี่ยใครจะว่ามากตามบางทีเทศในชนูชนนองมากพรไปสร้างผันเรื่องนี้เอาใหญ่เลยอืเวลาหลวงตาบัวตายนั้นยิ้มอ่ไปเที่ยวคว้างครั้งไม้ลําบากลำบนท่านนะมาอุตลาหรำมะอุตลาธรรมะหลงหลวงตาบัวตายแล้วนาวเออตายแล้วตายทั้งหลวงตาบัวถูกปะ พยายามสร้างก so mm ุศลความฉลาดมาโดยลาดับๆจนเป็นสติกําล so, ังความสามารถ้ามันจะจมให้มันจมไปเออ้าความฉลาดถึงตนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสู้กุศลนานไม่เกิดประโยชน์วังนี่เลยจะกวนขึ้นมาทําไมพระจะกวนพระธรรมะควังสร้างไปให้มันถอยเวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกวนเนาพระธรมมาธรรมามากุศลทำมายุ่งไปหมดในสวนมาทางก็มีแต่พิธี ล้วให้พวกนัะสับปะหลงเปเลอเขาจัดนั่นจัดนี่แมนน้จะ่าไใจที่วอนอะไรไ้เขาจัดแล้วเราก็ดมดมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอนหนึ่งเ้ย,เย,เยน้ำพังน้ำแรงตัวเองที่จะทำแสดงความพออกพอใจด้วยตัวเองเป็นสมบัติของตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีในเรื่องนี้แต่เรื่องพิธีทั้งหมด ที่นี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยียบย่าทําลายอยู่กับหัวใจของคดเพราะนั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เองงานสมของพอบัวนี่หรอทําให้คนเห็นเพราะโลกเมองไทยนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งพุทธลามาตติกากันยุ่งไปหมดเลย ดีไปดีหออพิธรรมมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่รทมราบวิธรรมหมายของมวนนไงสวดกันวันทั้งคำคุยทั้งรุ่งนี้จะเสียงหรอกระทึกขึคโคมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปก็ความสงบเย็นใจก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเองเลย <c oughs> ลวลาพระท่านมาก็มาอ้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่าน,นใครมีประทาอะไรมาบางสกุล เสร็จแล้วจะถักสักพีให้ผ่อนนี่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างอื่นให้โลกได้เห็นมันเป็นเรามีแบบี้ฉบับของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆเดาๆถึงแม้จะปา่าก็ตาม,มหลักมีอย่างนั้นนะทำอะไรต้องมีเหตุผลม,มีหลักมีเกณฑ์ แล้วาตัวเซนีมาเหยียดซ้ำทำลายศาสนาจะเหลือนึ่งแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนี่จะหว่างมีศาสนาพิธีเป็นมดเต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนวกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่มีน,นี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ถึงไม่อยากจะเกี่ยวข้องเขานิมนต์ไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี้น,นั่นรเทพดุสิลุหานนิมนต์ไปกุศลามาติกาบางสกุลเฮ้ยให้ไปเลยมันไปกี่ความเขาระหว่างน,นี้อ่ะอ๋อ จริงไปนะความจริงแล้วมันจะ่าไปยุ่งนี้จะพิธียุ่งเลยกว่าจะได้ทําอะไรหนึ่งโอโหพิธีทอดเปล่าทาการรอบด้านรอบเมืองศาส,สนาแล้จะจัดงานพิธีทําต้องทาให้จริงให้จงให้ถูกตามเหตุตามผลกนุษษษษทุกบุตรท้ายฉลังจะถือเป็นกติตัวอย่างอันดีเงี้นั่นหลักกติพาขงนั้นไม่อยู่ที่พิธีใจ ต้พิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเตาในสิ่งในสถานที่ไม่คนมันทั้งมันถลอกกอกเปิดแล้วไม่หายามามันใสมันเกิดประโยชน์อะไรมันคันเจ้งไหนก็เกาที่ตรงนั่นนี่อ่าจริงเจ้าไหนพิจนาลงที่ตรงนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละนั่งก็ให้สวดยืนเดินดน,นั่งนอนให้สวดกุศลให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองความโง,งน่นั้ำพาให้คนนิดรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทํา ให้เป็นอย่างนั้นความฉลาดที่ดดก,กิเลสเศษสันนึนมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลไยแล้วจะไม่มีเรื่องความถูกความฉลาดเกิดมากมากเท่าไรจะปลดเครื่องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นอันเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับนะนี่แหละกุศลาันถูกตอ้องวิริยาตรงนี้ใเหตุประโยชนารัมณะปฏิโยมันเกิดจอากอะไรเหตุประโยชน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเรานีอย่างพระอาธิีิทานแสดงจากภาษาลิบุญยะตมะเหตุปุพวาน่ะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุน่ะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เออรอกไปอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นขั้นแหนงไปโดยลำหนับก็ไปจักใจนี้อวิชาพยาสง้างคาเลื่อยไปจนกระทั่งถึงสมุรโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นสาจยเกี่ยวเนื่องกันออกไป เมื่อแกะที่ตรงนี้แล้วก็อวิชาวตวัยวเวทมีราคาไปเลยจนทั่งถึงนื้อโ,โทโฮโติ่ยดับตรงนี้เนี่ยมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาขั้งลลากแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายไปด้วยกันหมดเนี่ยถ้าถอนหลักแล้วเวาถอนมันมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรหออเหลือถอนกิเลสต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้เถ่สวดกันทําไมสวดไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผล ทำเอายเจ้าม,มีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง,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 ง่สวดแบบงโง่สวดแบบแบบนม้คำหนึ่งถามไม่เห้แล้วผลอะไรไม่ร่องเขาพาทำก็ทำบาปทำไปเหมือนทำวิชจาสอนคนให้โง่ที่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากพุทธหลักทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง,ง่ทุกมุมแต่เวล,ะละาเรามปฏิบัติเอาแบบกลุมดาวเอาความง่ายเข้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่ชื่อ มานับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจะหลับจะนอนก็ว่วพระโปะเลสโปเลสโปเลสอามมาตก็เกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วเนี่ยล้มก้อมไปเรมไหวท่าะแล้ว,ว,ลลวดีใจเพียงเท่าน,น,นั้นนีนิดหน่อยเท่านั้นดีใจแต่ไม่ปฏิเสธน้ว,ว่าการว่วอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอ้สิ่งที่มันจงในเรานั้นเราไม่ได้คิดนีิงๆ อะไรพาให้ทำอดอแอร์ขึงนขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังแบบนั้นบ้างไม่ได้เลอนั่นตรงนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจังมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาพจะตราก,กฏแก่โลกด้วยความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้นเอาลเะเอ๋อบางเป็นคนี้